กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกๆท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมีตัวเกมมาแนะนำใหม่ นั่นก็คือเกม World of Warships หรือจะเรียกว่า World of Warships Legends ก็ได้ ซึ่งตัวเกมจะเป็นเกมแนวแอคชั่นจำลองสถานการณ์การขับเรือรบประจันบานที่เจอผู้เล่นมากมายในสนามรบเดียวกัน แถมตัวเกมนี้ยังเปิดให้เล่นฟรีบน PC กับคอนโซลอีกด้วย โดยรวมทั้งหมดนี้เรือรบที่เราสามารถเล่นได้ก็มีหลากหลายชนิด อย่างเช่นอันแรกจะเป็นเรือพิฆาตอันที่สองเรือลาดตระเวน อันที่สามเรือประจันบาน และก็อันสุดท้ายอันที่สี่เรือบรรทุกเครื่องบิน แถมเจ้าตัวเกม World of Warships ตัวนี้กระผมเองก็เคยเล่นไปแล้วนะในปีที่แล้ว รู้สึกว่าตอนนั้น World of Warships เขาจะ collab กับเกมอนิเมะที่มีชื่อว่า Azur Lane เท่าที่จำได้ผมโดนยิงยับเลยฮะสำหรับเรือรบของผม ซึ่งตอนนั้นผมเองก็ยังเล่นไม่ค่อยจะเป็นสักเท่าไหร่นะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นความพ่ายพินาศของผมก็สามารถเข้าไปดูคลิปได้นะครับผมอยู่ที่มุมบนด้านขวามือในรอบนี้ผมกลับมาอีกครั้งบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนข่าวดีสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะทำการดาวน์โหลดเกม World of Warships ในช่วงนี้ เนื่องจากว่าทางตัวเกม World of Warships กำลังอยู่ในช่วงระยะเวลาของกิจกรรมพิเศษ การกลับมาอีกครั้งหนึ่งในการ collab World of Warships x Azur Lane และในการกลับมาครั้งนี้เขาได้เตรียมของขวัญอันพิเศษมากมายนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำนั้นง่ายมากๆ เพียงแค่เข้าไปในลิงก์นะครับผมหรือว่าลงทะเบียนผ่านลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อรุ้นรับของรางวัลพิเศษในช่วงระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ โดยของรางวัลจะประกอบไปด้วยอันแรกเลยนะครับ
Okay.
จะเป็น Azur Lane Commander Azuma อันที่ สอง จะเป็น Azur Lane Commander Cheshire และของรางวัลที่สุดท้าย Azur Lane Premium Container แต่ถ้าหากผู้เล่นใหม่สมัครไม่ทันในช่วงระยะเวลาของกิจกรรมไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าทาง World of Warships เขาก็ยังมีของรางวัลเป็น Starter Pack สำหรับผู้เล่นใหม่ ซึ่งภายในของรางวัลตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยเป็นบัญชีพรีเมียม เจ็ด วัน ลายพราง Hunter ยี่สิบ ชิ้น เรือรบพิเศษพรีเมียม สาม ลำ ซึ่งเรือรบตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยเรือรบของเจ้าตัวชาสตัน มิคาสะ แล้วก็ออโรราฟรีผ่าน Code PC Battle และก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า Code PC Battle ตัวนี้กรอกได้เฉพาะตัวเกม World of Warships PC Version เท่านั้น ส่วนถ้าหากเพื่อนๆท่านใดเล่นอยู่ในคอนโซลเป็น PlayStation หรือว่า Xbox ก็จะมี Code แยกอีกทีหนึ่งเป็น Console Battle ของรางวัลทั้งหมดก็จะได้เหมือนๆกับของ PC Version เลยนะครับ โดยรวมทั้งหมดนี้ทางตัวเกม World of Warships เขามา collab กับ Azur Lane อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นครั้งที่ ห้า ของตัวเกมแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปโหลด เข้าไปสมัคร เข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้า และก็กรอก Code ของรางวัลกันด้วยนะจ๊ะ และเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูเรือรบกันบ้าง
Okay.
ซึ่งณเวลานี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเขาได้ทำการ collab อีกครั้งหนึ่งนะ เป็นครั้งที่ ห้า ของ World of Warships x Azur Lane ในการ collab ครั้งนี้เนี่ยเขาจะมีเรือรบหรือว่าตัวละครผู้บัญชาการมาใหม่อยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ตัว ตัวละครตัวแรก Cheshire ตัวละครตัวที่ สอง เป็นโคโลราโด และตัวละครตัวสุดท้ายเพนไฮริสซึ่งทั้ง สาม ตัวละครตัวนี้ก็จะมีแจกฟรีให้กับผู้เล่นทุกๆท่านด้วยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองดูเรือรบของเขากันบ้าง ซึ่งเรือรบอันนี้จะเป็นเรือรบของไฮริสรูปแบบของตัวเรือจะเป็นเรือประจันบานลาย skin ต่างๆนี่คือสวยงามมากๆ ส่วนเรือรบตัวนี้จะเป็นของ Cheshire รูปแบบของตัวเรือจะเป็นเรือรบลาดตระเวนลาย skin ต่างๆ รอบเรือนี่คือโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยฮะเพราะว่าเขาจัดหนักจัดเต็มมากๆ แล้วก็เราเองสามารถซูมเข้าไปดูใกล้ๆได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นลายปืนหรือลายพรางต่างๆ รอบเรือโอ้โหออกแบบมาคือดีจริงๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบ skin ลายพรางตัวนี้เราเองก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะ แต่ความบ้องแบ้วความน่ารักมันก็จะหายไปเพราะดูจาก skin ต่างๆ ที่เรามีเนี่ยคือแบบโอ้โหมันออกแนวลุยๆยังไงก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเรากลับมาใช้เป็น skin เดิมดีกว่า และเรือรบแต่ละอย่างเราเองก็สามารถปรับแต่ง skill ได้ด้วย อย่างเช่นช่องตัวแรกอันนี้ก็จะมีให้เราใส่อยู่ทั้งหมด สี่ อัน อันที่ หนึ่ง จะเป็นการปรับแต่งอาวุธหลักขั้นที่ หนึ่ง อันที่ สอง การปรับแต่งอาวุธสนับสนุน ขั้นที่ สาม จะเป็นการปรับแต่งคลังกระสุน และอันสุดท้ายจะเป็นการปรับแต่งกลุ่มควบคุม เพื่อนๆอยากใส่อะไรสามารถกดติดตั้งไปได้เลยนะครับผมอันที่ สอง ก็มีเหมือนกันนะ
Okay.
เป็นใบพัดเป็นเอ่อควบคุมความเสียหาย หรือว่าตรวจจับเครื่องบินก็มีเหมือนกัน อีกทั้งผู้บังคับบัญชาการเราเองก็สามารถเปลี่ยนตัวละครได้ด้วย อย่างเช่นเราอยากใช้เรือของ Cheshire แต่เราอยากใช้ผู้บังคับบัญชาการตัวอื่น เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมต่อมาอันนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการฝึกทักษะให้กับผู้บังคับบัญชาการตัวนั้นๆหากใครที่มาเริ่มเล่นตั้งแต่แรกๆยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเยอะแยะมากมายผมแนะนำว่าให้กดติ๊กตามที่ตัวเกมเขาแนะนำมาจะดีกว่าตรงไหนที่มีหมุดเหลืองแนะนำว่าให้อัพทักษะตรงนั้นไปได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบคร่าวๆนะครับผมของการปรับแต่งตัวเรือและก็การเลือกใช้เรือรบพร้อมกับผู้บังคับบัญชาการเอาเป็นว่าหลังจากนี้เดี๋ยวผมขอไปลุยในสนามจริงให้เพื่อนๆได้รับชมกันดีกว่าว่าการเล่นต่างๆนานามันจะง่ายหรือยากขนาดไหนซึ่งเรือรบอันแรกที่ผมจะเล่นนั่นก็คือเรือดำน้ำนะครับพอดีผมเพิ่งสังเกตว่ามีเรือรบมาใหม่ด้วยนั่นก็คือเรือดำน้ำอันนี้นั่นเองเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าจะเก่งจะโหดหรือไม่ก่อนจะเริ่มเล่นนะครับตัวเกมก็มีคำแนะนำมาด้วยนะโดยส่วนนี้ผมเองขอไม่ศึกษาละกันเพราะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปสำหรับผมเข้ามาในเกมแล้วกดมั่วๆก็เพียงพอแล้วครับไปครับคุณผู้ชมเราไปดำน้ำดูปะการังกันดีกว่าครับอุ้ยแลดูมันลึกลับยังไงก็ไม่รู้นะฮะขนลุกแปลกๆพอดีผมไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแบบลึกๆแบบนี้นะเป็นคนที่เกลียดความลึกแบบนี้มากเพราะมันดูโหวงเหวงยังไงก็ไม่รู้ขอทำการสแกนคลื่นโซน่าไปก่อนสำหรับการสแกนคลื่นโซน่าตรงนี้ก็เพื่อดูนะครับว่าฝั่งศัตรูนั้นมาหรือไม่อ้าวแล้วก็มีเพื่อนเล่นเรือดำน้ำเหมือนกันครับผมอยู่ทางด้านซ้ายมือพร้อมกับทำการปล่อย
Okay.
missile ไปแล้วครับสามเม็ดครับด้านหน้าไม่รู้จะโดนหรือไม่แต่ดูทรงแล้วเขาน่าจะพังก่อนนั่นน่ะนี่ฮะเรือจมไปแล้วลำหนึ่ง <laughs> เละมากเหลือข้างบนอีกลำหนึ่งครับแล้วก็ไกลๆเอาหายไปแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วด้านหน้ามีศัตรูครับผมนู่นเลยฮะไกลๆมีการขึ้นบนผิวน้ำได้ด้วยนะครับสำหรับเรือดำน้ำไม่ใช่เล่นๆนะคุณผู้ชมขอซูมไปไกลก่อนโอ้โหอยู่หลังโขดหินเลยอะแล้วโดนเพื่อนเราโจมตีด้วยน่าจะพังเรียบร้อยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยชนะเฉยโอ้โห ดำน้ำเล่นอย่างเดียวครับผม ชนะแล้วต่อมาตาที่สองเรือรบที่ผมเอามาจะเป็นเรือรบของ Azuma นะครับผมซึ่งจะเป็นประเภทของเรือลาดตระเวนนะเอาเป็นว่าอย่างแรกที่เราต้องดูเลยก็คือ map แผนที่นะครับผมซึ่งจะมีการยึด C B A เดี๋ยวผมจะลอบตระเวนมาแถวๆนี้ก่อนนะให้มันอยู่โซนโซน B นะครับผมและทางด้านฝั่งซ้ายตรงนี้เอามีคนครับผมฝั่งศัตรูยังไงดีระยะนี้ยิงถึงปะเนี่ยจัดไปหนึ่งนัดครับผมจัดไปหนึ่งนัดแล้วก็เพิ่มต่ออีกหนึ่งนัดไปยังไงดีโอ้โหไม่ถึงเอียงไปซ้ายออกซ้ายเยอะมากครับเป็นการเล็งที่ไกลโขเลยฮะจังหวะนี้พร้อมต่ออีกหนึ่งนัดครับจังหวะนี้โดนไหมโดนไหม เกือบโดนต่อไปมีเรือด้านหน้าตรงนู้นเลยครับไกลๆยิงถึงหรือเปล่าเดี๋ยวลองยิงดูฮะถึงไม่ถึงไม่รู้ฮะลองยิงไปก่อนระยะคือไกลมากครับผมนะจุดๆนี้ดูจังหวะการโยยโอ้โหนิดเดียวเขาเอียงตัวหลบได้ฮะแล้วนะตอนนี้ผมกำลังทำการยึดอยู่นะขอปล่อยเครื่องบินรบไม่น่าถึงนะผมว่าจังหวะนี้เอาเป็นกระสุนยิงย้อยแล้วกันครับต้องยกสูงโอ้โหยกสูงไม่ได้ด้วยระยะไม่ถึงจริงๆแล้วก็เพื่อนของเรายึดตรงแถบ C ได้เรียบร้อยครับตอนนี้แถบ B ก็กำลังยึดได้เช่นเดียวกันเรือรบของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือแค่สามลำเท่านั้นนะลองสังเกตดูด้านบนส่วนของเราเนี่ยโอ้โหเหลือเยอะมากครับหายไปแค่สองลำเท่านั้นฝั่งศัตรูที่อยู่ไกลๆเนี่ยก็มีแค่ไอเรือตอนนี้นี่แหละที่เลือดน้อยๆฮะลองยิงย้อนไปดูก่อนไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะรู้สึกว่าเขาจะหลบได้อีกแล้วครับคุณผู้ชมไม่โดนอีกแล้วฮะยิงไม่ถึงขอเอาใหม่หน่อยจังหวะนี้ผมว่าเน้นๆนะอ่าเน้นๆขอเน้นๆสองนัดไปขอเน้นๆครับไปแล้วครับไปแล้วครับกระสุนจังหวะนี้ย้อยลงยังไงดีโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าลงพื้นอีกแล้ว <laughs> มันยิงยังไงไม่โดนเลยเนี่ยโอ้โหเรือรบผมเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ระเบิดใกล้ระเบิดใกล้ระเบิดโอ้รู้สึกว่าจะโดนโจมตีอยู่ครับผมโดนโจมตีฮะขอเอาเรือดิฟหลบสักเล็กน้อยครับผมเดี๋ยวเรือเราแตกฮะยิงไปจังหวะนี้ยังไงดีครับผมมีการบังคับกระสุนทิศทางและก็โดนไปหนึ่งเม็ดเต็มๆขออีกหนึ่งนัดครับผมขออีกหนึ่งนัดขออีกหนึ่งนัดจังหวะนี้ยังไงดีโดนอีกหนึ่งนัดเต็มๆสวยงามมากครับผมขอเบิ้ลอีกหนึ่งดอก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 เต็มๆสามเม็ดเรียบร้อย ง่ายมากครับช็อตนี้ กว่าจะชนะได้นะเอียงตัวหลบเอียงตัวยิงแบบลุ้นจัดๆเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ World of Warships x Azur Lane ในครั้งที่ห้าครั้งนี้บอกเลยว่าของรางวัลแจกเยอะมากๆอีกทั้งเกมตัวนี้เล่นฟรีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน PC หรือคอนโซลสามารถโหลดไปเล่นฟรีได้เลยแล้วก็อย่าลืม Code ของรางวัลตามนี้ด้วยนะฮะซึ่ง Code ที่ผมแจกเนี่ยมันมีระยะเวลาจำกัดนั่นเองอย่าลืมเข้าไปลองโหลดมาเล่นแล้วก็อย่าลืมกรอก Code ผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ